พ่อจ๋าเดี๋ยวน้ำทิพย์เทคให้นะ มันแข็งแรงหรือเปล่าเนี่ย สายเปเนี่ย กระเป๋าพ่อหล่นจะเก็บให้พ่อหรือจะ เอาไปเล่นเอง น่าจะไม่เก็บนะคะ อุ๊ย กระเป๋าหล่น อุ๊ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ กระเป๋ามันหล่นเองอ่ะพ่อจ๋า เนาะ หนูไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะพี่พี่ FC เนาะ ก็พ่อจ๋าทำกระเป๋าหล่นเองอ่ะ โอ้เซ็งเลย เนาะ เซ็งเป็ดเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครอบครัวน้องตะวันมีโครงการสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์จากครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะ
ก็จะมีกระเป๋านะคะ2แบบ2ลาย อันนี้แบบที่1นะคะ
อันนี้แบบที่สองนะคะ
แล้วก็มีแหวนหางช้าง มีลกช้าง แล้วก็มีตะกรุดลกช้างด้วยนะคะ พี่ๆ FC ท่านใดนะคะ อยากร่วมสมทบทุนสร้างโรงช้างให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ ก็ติดต่อคุณแม่ที่เบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้ำทิพย์อีเลฟเว่นสุรินทร์นะคะ วันนี้มาแอบดู คุณพ่อนะคะกับลูกสาวนะคะ ว่าเขามาทำอะไรกันนะคะ ที่แท้คุณพ่อมาแอบหลับ กับลูกสาวนี่เองนะคะ ลูกสาวก็ยืนกินหญ้านะคะ ส่วนคุณพ่อก็นอนหลับแล้ว โอ้โห มีคนเฝ้าคุณพ่อดีจัง ดีจังเลยลูก หนูเก่งแท้นะ ยืนเฝ้าคุณพ่อด้วยเนาะ เด็กดีจังเลย น้ำทิพย์เนี่ยเด็กดีจังเลย นอนเฝ้าคุณพ่อด้วย ไม่แกล้งพ่อด้วยนะคะนี่ หรือว่ายังกินหญ้าอยู่ หรือว่ารักคุณพ่อ เขารักคุณพ่อเขาน่าจะไม่แกล้งคุณพ่อมั้งคะนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันยาวๆนะคะ มาแอบดูเขายาวๆนะคะ ว่าเขาจะแกล้งคุณพ่อหรือเปล่านะคะ คุณพ่อน่าจะหลับแล้วค่ะตอนนี้ คุณลูกใช้มือจับแล้วค่ะ สงสัยจะถามคุณพ่อว่า พ่อหลับแล้วเหรอจ๊ะ หรือว่ากลัวพ่อ เป็นอะไรหรือเปล่าคะนี่ดูนะคะ ดูมือเขานะคะ เห็นไหมคะ ก็จับขาพ่อเขาด้วยนะคะ สงสัยจะกลัวพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> เด็กแสนรู้ รู้ดีจริงๆอะเราอะน้ำทิพย์อะ ดูนะคะ เดี๋ยวเรา ไปใกล้ๆนะคะ ไปใกล้ๆนะคะ จับนะคะใช้มือจับพ่ออยู่ ใช้มือสัมผัสพ่ออยู่นะคะ ว่าเอ๊ะพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า แต่เราไปหาอีกมุมหนึ่งนะคะ เฮ้ย น้ำทิพย์ไกวเปพ่อนอนด้วยนะคะ โอ้ยฉลาดแท้ลูกสาว ไกวเปพ่อนอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งกันนะคะว่าเขาไกวเปให้พ่อนอนจริงๆหรือเปล่า ดูนะคะ น้ำทิพย์เขาจับมือพ่อเขา สงสัยน้ำทิพย์จะกลัวพ่อเป็นอะไรแน่ๆเลยค่ะ สัมผัสแล้วสัมผัสอีกนะคะ กลัวพ่อตายหรือเปล่า <laughs> ขำๆนะคะ
กินหญ้าเนาะ
น่าจะใช่นะคะ คุณพ่อบอกให้กินหญ้านะคะอย่ามากวนนะคะ เพราะว่าโยนหญ้าให้แล้วพ่อจะ หลับนะคะ จะพักผ่อนหน่อยแต่ลูกสาวก็ อุ้ยดูนะคะดูเขาจับมือพ่อเขานะคะ
โอ้ย
เห็นไหมคะ
นอ
โอ้ย จับมือพ่อนะคะ
นอนนี่ก็กวนกวน
ค่ะเมื่อสักครู่นี้พ่อก็โยนหญ้าให้แล้วนะคะคุณแม่ได้เปลี่ยนมุมกล้องนะคะมาหลบๆเขาหน่อยนะคะ เมื่อกี้เหมือน เขาจะเห็นเรานะคะ แอบมาดูความรักความผูกพัน ความห่วงใยระหว่างพี่น้ำทิพย์กับคุณพ่อนะคะ คุณแม่ก็ได้ แหวกป่าหญ้านะคะ แหวกป่าหญ้าตรงนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นพี่น้ำทิพย์กับคุณพ่อนะคะ น้ำทิพย์ล้วงอะไรคะ น้ำทิพย์ล้วงอะไรล้วงกระเป๋าพ่อ คิดว่ากระเป๋าพ่อมีอะไรในนั้นคะ คิดว่าในกระเป๋าพ่อน่าจะมีอะไรหรือเปล่า มีอ้อยมีกล้วยหรือมีอะไรคะ ล้วงสักขนาดนั้นแล้วพ่อจะนอนได้ไหมเนี่ย ลูกเอ้ย น้ำทิพย์ดูเขาล้วงนะคะ ดูเขาล้วงนะคะ <laughs> พ่อดุพ่อดุพ่อดุนะคะ
กระเป๋านี่มันบ่มีหยัง
พ่อดุนะคะ ดุว่าในกระเป๋านี้ไม่มีอะไรนะคะ ยังจับยังไม่เชื่อไม่เชื่อพ่อนะคะ ไม่เชื่อพ่อว่าในกระเป๋านี้มีอะไรนะคะ ไม่เชื่อนะคะ น้ำทิพย์จะแกล้งพ่อแล้วนะคะ จะดึงสายเปย์พ่อหรือเปล่า ไหนเช็คซิพ่อหนูเช็คให้นะสายเปย์พ่อยังแข็งแรงหรือเปล่าเดี๋ยวน้ำทิพย์เช็คให้นะคะพ่อ พ่อจ๋าเดี๋ยวน้ำทิพย์เช็คให้นะ มันแข็งแรงหรือเปล่าเนี่ยสายเปย์เนี่ย หนูเช็คให้นะหนูกลัวพ่อหล่นนะเดี๋ยวหนูเช็คให้แป๊บนึง เดี๋ยวพ่อได้นอนเลยนะ หนูขอเช็คแป๊บนึงนะจ๊ะพ่อจ๋า เป็นไงล่ะ เมื่อลูกสาวเช็คสายเปย์ให้พ่อนะคะ ว่าความ แข็งแรงคงทน และจะไม่ทำให้พ่อหล่นนะคะ มัน สายเปนี้มันยังมีความแข็งแรงอยู่หรือเปล่านะคะ น้ำทิพย์ก็เลยจะเช็ค สภาพให้คุณพ่อนะคะ กลัวคุณพ่อหล่นตกลงมาเดี๋ยว แข้งขาหักนะคะ เด็กแสนรู้ รู้ดีอะเราอะน้ำทิพย์อะ หนูรู้ดีอะลูก แย่คุณพ่ออีกแล้วนะคะ แย่คุณพ่ออีกแล้ว ใบไม้นี่ก็ปลิวนะคะ บังกล้องอยู่เรื่อยเลย น่ารักอ่ะ โอ้ยเด็กอะไรอ่ะ แสนรู้จริงๆ รู้ดีอะเราอะน้ำทิพย์ กระเป๋าพ่อหล่น งานจะเข้าไหมล่ะคะ งานจะเข้าน้ำทิพย์ไหมคะ จะทำยังไงคะเมื่อกระเป๋าหล่น จะเก็บให้พ่อ หรือว่าจะ โอ้ยใบไม้ก็ปลิวนะคะ จะเก็บให้พ่อหรือจะ เอาไปเล่นเอง จะเก็บให้พ่อหรือจะอะไรคะ อ้าว ตกลงยังไงคะ น้ำทิพย์จะเก็บให้พ่อหรือเปล่า น้ำทิพย์จะเก็บให้พ่อหรือเปล่า เดี๋ยวเราลุ้นต่อนะคะ น้ำทิพย์จะเก็บให้พ่อหรือเปล่า น่าจะไม่เก็บนะคะ อุ๊ย กระเป๋าหล่น อุ๊ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ กระเป๋ามันหล่นเองอ่ะพ่อจ๋า พ่อทำกระเป๋าหล่นเอง พ่อจ๋า พ่อทำกระเป๋าหล่นเอง หนูไม่ได้ทำเลยนะ หนูไม่ได้จิบอะไรเลยนะ เมื่อกี้หนูว่าหนูจะหยิบให้พ่อจ๋านะ แต่พอดีพ่อจ๋าตื่นมาแล้ว โอ้ย เนาะ หนูไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ พี่ FC เนาะ ก็พ่อจ๋าทำกระเป๋าหล่นเองอะ เนาะ หนูก็ว่าจะเก็บให้พ่อจ๋าไง ก็พ่อจ๋าตื่นแล้ว ตกลงจะให้พ่อไหมคะ
มา
ดูนะคะ
เดี๋ยวมา
จะให้พ่อหรือเปล่า
มาเออ
<laughs>
มา
ไม่อยากให้พ่อจ๋านะคะ
เนี่ย
สุดท้ายยอมนะคะ สุดท้ายยอมให้กระเป๋ากับพ่อจ๋านะคะ พ่อจ๋า หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้อ่ะ โอ้ย เอ็นดูในความแสนรู้ เอ็นดูในความรักพ่อ เอ็นดูในความแกล้งนะคะ อยากจะแกล้งพ่อ แต่พ่อก็ดัน เห็นพอดี โอ้ เซ็งเลย เนาะ เซ็งเป็ดเลย ไหนพ่อจ๋าหนูเช็คให้อีกทีนะ เดี๋ยวหนูเช็คให้อีกที ไหนพ่อรัดแน่นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวหนูเช็คให้อีกที เนี่ยหนูรู้สึกว่ามันไม่แน่นนะจ๊ะพ่อจ๋า หนูเช็คให้อีกทีมันแน่นหรือเปล่า เดี๋ยวชอเช็คแป๊บ มันแน่นหรือเปล่า ไม่น่าจะแน่นนะจ๊ะพ่อจ๋า เช็คก่อนแป๊บนึง แน่นคงทนคงทานหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเช็คให้พ่อหรือจะแกล้งพ่อให้พ่อตกเปหรือเปล่านะคะ เป็นไงล่ะพ่อจ๋าเป็นไงเป็นไง พ่อก็โอ้โห ดิ้นบ่อยเหลือเกินลูกก็จะเช็คความเรียบร้อยให้ ไม่เช็คละ พ่อ เห็นพ่อนิ่งไปสักพักนะคะ จับดูอีกละ กลัวพ่อจะไปจากตัวเองหรือเปล่า เมื่อพ่อนิ่งไปสักพักเขาก็จะจับอย่างนี้นะคะ เขาก็จะจับอย่างนี้กลัวพ่อจะไปจากเขานะคะ กลัวพ่อจะไปแล้วไปรับไปไม่กลับมาหาหนูอีก หนูขอเช็คสภาพพ่อแป๊บนึงนะ กลัวพ่อจะไปแล้วไม่กลับมาหาหนูอีก หลับนะหลับนะคนดีของหนูหลับนะคะ น้ำทิพย์บอกหลับนะหลับนะคนดีของหนูหลับนะคะ หลับนะจ๊ะพ่อจ๋าหลับนะน้ำทิพย์จะกล่อมพ่อจ๋าหลับเอง หลับนะพ่อจ๋า ไม่รู้จะกล่อมพ่อจ๋าหลับหรือจะฉีกเปพ่อจ๋านะคะ พ่อเอาผ้าเปคลุมแล้วนะคะ ไม่ให้พี่น้ำทิพย์สัมผัสได้แล้วนะคะ น้ำทิพย์แกล้งเกินไปนะคะ แกล้งเกินจนพ่อนอนไม่หลับนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ